สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ พี พี ไอ เงินเฟ้อผู้ผลิตสหรัฐพฤศจิกายน บวก เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year สูงประวัติการณ์ตัวเลขออกมาก่อนเฟดประชุมเสร็จ หนึ่ง วัน สั่นสะเทือนตลาดเมื่อคืน หุ้นสหรัฐแดงทุกดัชนีหลัก NASDAQ หนักสุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ตามการร่วงลงของกลุ่มเทคโนโลยี เจ พี Morgan หันมุมมองหุ้นซอฟต์แวร์หลายตัวค่ะ ชี้ระดับราคาสูงลิ่วจึงโดนกดดันจากแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้น Financials ปิดบวกได้กลุ่มเดียวในบรรดา สิบเอ็ด Sectors ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แม้ตัวเลขเงินเฟ้อพุ่งแต่ความคาดหวัง five year break even กลับดิ่งลง เจ็ด basis point ความคาดหวังเงินเฟ้อระยะไกลปีที่ หกถึงสิบ ค่อนข้างทรงตัวบวก หนึ่ง basis point ยิวพันธบัตรสหรัฐขยับขึ้นเบาๆเพียง หนึ่งถึงสอง basis point แต่ยิวแท้จริงพุ่งทะยาน five year tips แรงสุดบวก เก้า basis point ชี้ตลาดโฟกัสนโยบายเฟด Reaction Function เงื่อนไขการตอบสนองของเฟดดูเหมือนจะสะกดความคาดหวังเงินเฟ้อเอาไว้ คงปรับตัวขึ้นได้ไม่มากแล้ว ดังนั้นค่ะ หากข้อมูลใหม่ๆชี้เศรษฐกิจสหรัฐโต เงินเฟ้อแรงกว่าคาดก็น่าจะกระทบยิวแท้จริงเป็นหลัก ภายใต้สมมติฐานเศรษฐกิจสหรัฐไม่ถดถอย และเงินเฟ้อสูงลากยาว สินทรัพย์ที่ไม่ชอบให้ยิวแท้จริงปรับตัวขึ้น เช่นทองหรือหุ้น Hyper Growth ที่ความคาดหวังสูงลิ่วแต่ยังไม่สร้างกระแสเงินสด จึงเผชิญ downside risk ใหญ่หลวง และไม่คุ้มที่จะเข้าไปเสี่ยงณจุดนี้ค่ะ ผลสำรวจ Global Fund Manager Survey โดย Bank of America สามถึงเก้า ธันวาคม เผยผู้จัดการกองทุนที่ Overweight เงินสดมีสัดส่วนสุทธิ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มากสุดตั้งแต่พฤษภาคม สองพันยี่สิบ คุณไมเคิล ฮาร์ตเนต นักกลยุทธ์ชี้เป็นสัญญาณซื้อสำหรับชาวสวน นอกจากนี้ค่ะ Fund Managers ทั่วๆไป กลัวเฟดขึ้นดอกเบี้ยและยังมองเงินเฟ้อสูงแค่ชั่วคราว เรายังคงยึด ห้า สมมติฐานเพื่อวางพอร์ตลงทุนก่อนเข้าโค้งส่งท้ายปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่ง โอมิครอนไม่ค่อยรุนแรง สอง เศรษฐกิจสหรัฐยังคงเติบโตได้ดี สาม ภาวะเงินเฟ้อสูงในสหรัฐลากยาว สี่ เฟดคุมเงินเฟ้ออย่างจริงจัง และ ห้า จีนผ่อนคลายการเงิน น้ำมันโดดเด่นบนสมมติฐานเหล่านี้ค่ะ เค ที Oil และ เค ที Energy เสี่ยงสูงมาก เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ชำนาญ ประสบการณ์สูง ใจแกร่ง แต่ผู้ที่รับความเสี่ยงได้ไม่สูงขนาดนั้น หากเห็นด้วยกับสมมติฐานทั้ง ห้า ข้อ ก็อาจเลือกลงทุนกองอื่น ซึ่งน่าจะเข้าทาง อาทิ หุ้นกลุ่มการเงิน เค ที Finance หุ้นเล็กญี่ปุ่น เค ที Japan ค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบจุดหกสี่ จุด บวก ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่ง sideway คล้ายตลาดภูมิภาค กังวลอังกฤษพบผู้เสียชีวิตจากโอมิครอนรายแรก ตอนนี้รอฝั่งสหรัฐประเมินเชื้อตัวนี้ และรอผลประชุมเฟดเร่งปรับลด คิว อี รวมถึงการประชุมธนาคารกลางอื่นๆด้วยค่ะ ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เจ็ดหมื่ มื่นแปดพันหกร้อยหกสิบหก ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสามบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยเงินบาทค่อนข้างนิ่งเช่นเดียวกับภูมิภาค โดยยังไร้ปัจจัยใหม่เนื่องจากตลาดรอดูผลการประชุมของเฟด เอเชียกันบ้างค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบ เนื่องจากนักลงทุนเริ่มกลับมากังวลเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ขณะเดียวกันนักลงทุนยังคงระมัดระวังการซื้อขายก่อนที่การประชุมของเฟดจะเริ่มขึ้น นิกเกอิปิดไปที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบสองจุดหกสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ โดยหุ้นในกลุ่มวัสดุ การเงิน และสินค้าฟุ่มเฟือยร่วงนำตลาด ขณะที่นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน รวมถึงความเสี่ยงจากภาระหนี้สินในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันหกร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้าสาม จุด ลบ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบเมื่อคืนนี้ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ พี พี ไอ ที่พุ่งขึ้นทำนิวไฮในเดือนพฤศจิกายน จะผลักดันให้เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังได้รับแรงกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน โดยดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่งแปด จุด ลบ ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันหกร้อยสามสิบสี่จุดศูนย์เก้า จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดหกสี่ จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันอังคาร โดยปรับตัวลงเป็นวันที่ ห้า ติดต่อกัน นำโดยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและกลุ่มเฮลท์แคร์ที่ร่วงลง และถูกกดดันจากการที่ตลาดหุ้นนิวยอร์กเปิดตลาดติดลบ หลังสหรัฐเปิดเผย พี พี ไอ เพิ่มขึ้นเกินคาด ขณะที่นักลงทุนรอดูผลการประชุมของเฟดในวันพุธนี้ตามเวลาสหรัฐ หรือเช้าตรู่วันพฤหัสบดีตามเวลาประเทศไทย ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบห้าจุดสามหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสามจุดห้าหก จุด ลบ หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสองร้อยสิบแปดจุดหกสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ ขานรับการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังสหรัฐเปิดเผย พี พี ไอ พุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในเดือนพฤศจิกายน ส่วนทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบกว่า หนึ่ง สัปดาห์เมื่อคืนนี้ค่ะ ลงไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบดอลลาร์เจ็ดสิบสามเซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากสำนักงานพลังงานสากลออกรายงานเตือนว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนจะส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมัน ขณะที่นักลงทุนจับตารายงานสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐซึ่งมีกำหนดเปิดเผยในวันนี้ ทางฝั่งของเบรนท์เองค่ะลบไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสามดอลลาร์เจ็ดสิบเซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบเกือบ สอง สัปดาห์เมื่อคืนนี้ค่ะ โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลที่ว่าเฟดจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลัง พี พี ไอ เดือนพฤศจิกายนของสหรัฐพุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ลบ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองดอลลาร์สามสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ กับดิฉันวรวรรณ ตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ